เป็นไงครับ
ไม่เจ็บไม่มีให้3อ่ะแต่อายให้ล้านเลยได้ป่าว อุ้ยอุ้ยตรงกลางอุ้ยโอ้ยเริ่มแรงแล้วเริ่มโคนแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาอีกแล้วบอกเลยว่าทุกคนจะต้องแบบว่าอลังการในคลิปนี้
เราจะรับน้องมา เราจะหาทายาทอสูรคนต่อไป
ใช่นั่นก็คือถอยหมอน The Series What? คือตอนแรกได้ก็เริ่มทำคนแรกก่อนใช่ป่ะแล้วมันก็ดีจริงๆก็คือแล้วมันก็สนุกด้วยหลังจากนั้นคนดูก็ request น้ำพาพี่ไว้มาถอยตอนแรกพี่ไว้ก็จะไม่เอาไม่เอาไม่เอาแต่ทีนี้
มันดีแล้วมันก็ work
งั้นก็เลยบอกว่าไว้งั้นรับน้องไปเลย
จะมีที่ไหนวะเนี่ยรับน้องโดยการถอยหมอน
อันนั้นก็คือเราจะแกล้งๆนะว่าทำงานที่ซีคอนศรีนครินทร์นะคะเราได้แบบว่าคุยกับลูกค้าไปนะคะ gangnamclinic ที่เราเคยทำนี่แหละว่าเราจะทำถอยหมอน The Series นี้แล้วเราจะให้เด็กใหม่ทำแล้วเด็กใหม่เราหน้าตาดีแล้วเราจะมีการจับฉลากว่าเฮ้ยเราเดินมาปุ๊บแล้วเขาอยากให้เราทำเลยเราต้องแบบไปเพื่อบริษัทเราจะคิดคอนเทนต์อะไรให้มันเร็วสุดนี่ไง <laughs> คอนเทนต์ที่คิดเร็วทำเร็วพอมันเป็นฉลากเนี้ยมันก็ได้รู้สึกว่าคนแม่งมีความเสี่ยงเหมือนกันแล้วใครที่โดนจับได้คนนั้นต้องทำอ่ะก็ต้องรับผิดชอบในหน้าที่นี้
แต่ประเด็นคือในฉลากเนี้ยใส่ชื่อหลุยมาหมดเลย6อัน
What the fuck? เอาว่าทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า reaction หรือว่าท่าทีของน้องเมื่อได้ถอยหมอนครั้งแรกถอยหมอนครั้งแรกมันจะเป็นยังไง
A few moments later.
กูคุยกับลูกค้าแล้วคือลูกค้าจะให้ถ่ายเลยทำเลยแล้วก็ตัดลงเลยแต่ตอนนี้คือกูทำมาแล้วเอาไงพี่ไว้หรือพี่ไว้จะทำ
ของเขายังไม่ขึ้นเลย
ไอเพชรป่ะ
ยัง
มึงไม่ต้องเขินมันดีเว้ยมึงทำแล้วมึงจะติดใจแล้วมึงจะขอพี่ได้ครับแบบขอแวะไปแบบ Brazilian ขนแป๊บนึงครับ
อาจารย์เพชรแบบมาแบบเตะบอลนะแบบไม่มีขนเลยผิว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 
ผิวเลยนะ
ผิวดิ
งั้นตรงนี้กูรู้แล้วว่าให้ใครทำดังแน่นอนยูทูบเบอร์เบอร์หนึ่งของไทยพี่เดอะสกาทำไหมคะ
ฮะ
ถอยหมอนไหม
อยากเอาไว้ถักเปียไว้ก่อน
กูว่านะไหนๆก็ไหนๆแล้วเพิ่งเราจับฉลากเพื่อบริษัท
ทุกคน
ทุกคน
จริงๆรวม
ทุกคนรวมน้าแพนด้า
เดี๋ยว
น้าแพนด้าด้วย
มันต้องมีคนถ่ายไง
ไม่เป็นไรกู
ถ่ายได้เรื่องมึง
รวมน้าด้วย งั้นจับฉลากเลยงั้นขอเอาไปเอาฉลากกันนะ มา
อันนี้เขียนมาครบแล้วมั้ยเนี่ย
ครบแล้วมีชื่อทุกคนงั้นพี่ไว้จับเลยแล้วกัน พี่บี้ไหว้แล้วพี่ไหว้
กูอยากได้แพนด้า
อยากให้กูอยากให้เพชร
มึงอยากให้ใคร
อยากกินหมีขนอุย
มึงอยากได้ใครตุ้ยหนุ่ยดีอยากได้แพนด้าอยากได้ใคร
ใครก็ได้ไม่ให้ผมใครก็ได้ไม่ให้ผม
เพชรอยากได้ใคร
พี่แพนด้าดีกว่าเดี๋ยวผมถ่าย
เราเดี๋ยววงล้อนี้
โอเคอันนี้
ไอ้ลุงลุยไอ้ลุงลุย
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ผิวเลยผิวเลยผิว ผิวเลย
เมื่อกี้มึงบอกว่ามึง
ไม่เราตกลงกันแล้ว
ว่า
อยากดูใครนะ
พี่แพนด้า
แพนด้ามึงจะมีอะไรจะบอกหลุยไหม
โชคดีนะ
ความกลัวมันไม่มีหรอกแต่ความอายพี่
ไม่ ไม่ต้องห่วงตอนนั้นอะกูอายเต็มร้อยหลับตาไว้ไม่มีใครเห็นมันจะไม่เห็นใครด้วยมันจะไม่เห็นใครด้วยมา
เอาหน่อย
ไปทำ OPD ก่อนนะตอนนี้เป็นหลุยแล้วนะ เห็นไปเลย
เฮ้ย คุณได้เปิดซิงสาขาใหม่เลยนะ
ใช่อันนี้เป็นสาขาที่ซีคอนศรีนครินทร์ทุกคนเป็นสาขาที่6นะคะเติบโตมากทุกคนนี่
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับพี่
ก็เปิดซิงอ่ะ
เปิดซิงสาขาด้วยเอาเป็นว่าทุกคนเหมือนเดิมนะคะดูคลิปเราก็จะมีเลเซอร์แยกที่จะพาหลุยทำมาแจกฟรีเหมือนเดิมให้ทุกคน add รีบ add ไลน์ add กันนำแล้วก็แชร์คลิปนี้ไปเลยนะคะแล้วก็รับสิทธิ์ฟรีได้เมื่อไหร่ก็ได้แล้วไปที่สาขาใกล้บ้านทุกคนตอนนี้มี6สาขาแล้วเอาว่ารอดูคลิปค่ะ คือเราไม่ได้บังคับนะคะทุกคนแต่ว่ามันคือข้อตกลงใครจะอยู่ในสังคมได้มันก็ต้องอยู่ด้วยข้อตกลงแต่ยัง
หลุย เสร็จยังเปลี่ยนชุดเสร็จยัง
เดี๋ยวนะ
อายุตรงๆปึ๊บ1
มันโล่งนะ
2 3 อันนี้คือใส่กางเกงในอยู่ปะ
ไม่เหลืออะไรเลย
กลัวเจ็บหรือว่าอย่างอื่น
กลัวเจ็บปะไม่กลัวพี่กลัวแข็งเลยแข็งเลย จริง
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเขาจะต้องเหมือนแบบไปโกนก่อน
ปกตินะเคยตัดแต่ undercut แต่พอมาตอนนี้จะไป skinhead แล้ว บางทีเราเห็นฝรั่งนะเขาสะอาดสะอาดนะเตียนๆไปเราก็อยากมีเหมือนเขาบ้าง
เห็นป้าคือมันมีคอมเมนต์ที่มาตีกันอยู่ในใต้คลิปนั้นบอกว่าหลายๆคนบอกว่าไว้ขโมยเพื่อป้องกันเชื้อโรครู้ป่ะว่ามันคือแหล่งสะสมเชื้อโรคป่ะว่ามันคือแหล่งสะสมเชื้อโรคเลยนะยิ่งผู้หญิงนะตรงมอยแซมแตกตรงมอยแซมแตกนะแล้วมึงเป็นตกขาวนะมีเมือกขาวๆของผู้หญิงออกมานะแล้วไปกองกันอยู่ตรงมอยแซมแตกอ่ะแล้วมันก็หมักกันแล้วมาถูสีเสียดลงไปทั้งกลิ่นเหงื่อทั้งกลิ่นจิ๋มนะเชื้อโรคแทนที่จะป้องกันใช่ป่ะไม่เข้าไปอีกอีตรงมอยแซมแตกยิ่งยาวนะมันยิ่งแทงเชื้อโรคเข้าไปอีก
ดีมันไม่เสียบุคลิกด้วยปกติเวลาผู้ชายมันจะมีมังกรกินหมี่อะเคยปะ
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวคุณต้องไปโกนก่อนพอโกนเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวแปะยาชา
ได้
แต่ตอนแปะยาชาเขาก็รูปแล้วนะเขาก็รูปแล้วนะ
งั้นมาตั้งแต่ยาชาเลย
ความรู้สึกมึงตอนนี้เหมือนมึงแบบว่าโดนแบบเปิดซิงแล้วก็นั่งร้องไห้อยู่ที่ปาก
มีผู้ชายทำบ้างไหม
มีค่ะ
อ๋อมีใช่ไหม
มีเพื่อนแล้ว
โอเคผมจะสู้
อยากดูอ่ะมังกรมันจะเข้าแหน่
ทุกคนจะเข้ามาอยู่ในนี้ไม่ได้ทุกคน
มึงถืออย่างนั้นพอกูไม่ได้อยากเห็นของมึง
อย่างน้อยพี่แพนด้าก็เห็นแล้วนึกพี่แพนด้าอย่าหันมาดูแค่กล้องหน่อย แต่กล้องอ่ะจับได้แต่ไม่ต้องหันหน้าตา พี่แพนด้าอย่าหันมารู้เลยว่าไปไม่โกนที่เขาดีเขาคมกริบ
พี่พยาบาลโอเคไหมครับ หัวเราะอย่างเดียวเลย
อย่าลงมาสิพี่ล็อกประตูเลยใช่ไหมมุมนั้นมุมดีเลยนะ
ไม่ใช่เดี๋ยวไอ้ได้เปิด
อันเนี้ยข้างหน้าไม่เท่าไหร่มั้ง ข้างหลังน่ากลัวกว่าอีกอย่าหันมาชนะมือก็จับไม่ได้ พี่หวยอย่าหันมาดิพี่
เสร็จยัง
เดี๋ยว
โอ้ยพี่
แป๊บนึงแป๊บนึง
อันนี้ช็อตสำคัญเลยอย่าเข้ามาบอกเลยว่าไม่ได้จับอะไรเลย
โอ้ยมันนานแล้วนะแล้วเป็นไงบ้างอ่ะโอเคเปล่า
โอเคพี่ลามไปข้างหลังแล้วพี่
ทำไปข้างหลังทำไมมันเยอะขนาดนั้นเหรอ
โอ้โหบอกเลยว่าขนเยอะกว่าคนน้องอีก
ปกคลุมว่ะพื้นที่นี้ได้ปกคลุมไปหมดแล้ว สวัสดีค่ะคุณกิติคะตอนนี้นะคะหญ้ารกพงไพรได้ปกคลุมน้องไปหมดแล้วค่ะคุณกิติคะโอ้ขนาดนั้นเดี๋ยวรอก่อนก็ได้
มันจะเป็นยังไงอะพอแบบโกนใช่ไหมเท่าไหร่มันโอเคใช่ไหม
โอเคค่ะแปะยาชาเดี๋ยวแปะอันนี้ทับไว้ให้
อืมก็จะดีอะพี่ ที่นี่สาขานี้เขาเปิดมานานนะครับผม
1 2 3 4 5 6
ก็ครึ่งปีเลยเหรอฮะ
6 วัน 6 วัน
ว่า อ๋อแต่ว่าก็ยังดีที่แบบปกติแล้วแบบก็มีผู้ชายมาทำเยอะ
พี่ก็คนแรกของสาขานี้
ก็คือเปิดซิงคนแรกของสาขาบอกเลยว่าถือว่าแบบเป็นผู้โชคดีนะฮะ
ไปดูกันดิ
ไม่เหลือเลยพี่ โกนไปเท่าไหร่ตอนบวชไปตอนจะทำเป็นเสียงเครื่องอะ
นี่เครื่องนี้ที่พวกเราเลเซอร์กันประจำนะคะ คือ Long Pulse Nd:YAG Long Pulse Nd:YAG ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือเป็นเลเซอร์ YAG ที่ลงไปสู่รากลึกของเส้นขนอะได้มากกว่า 5 มิลลิเมตรซึ่งเลเซอร์ทั่วไปอะไปไม่ถึง หรือ IPL ที่เราใช้คือมันเป็นแบบว่าเลเซอร์ขั้นต่ำเลยแม่งแค่ 1 มิล บางทีอาจจะแบบไปไม่ถึงแล้วขึ้นขนขึ้นเร็ว แต่อันนี้คือลงไปรากลึกสุดก็คือ 5 มิลลิเมตรงั้นคือแบบว่าถอนรากถอนโคนเผาขนเผาหมออ้อยผอยป่าไปเลย บอกเลยเพราะว่านี่เพิ่งบวชไป 2 เดือนยังไม่ขึ้นเลยกูเนี่ยว่าใจหายเลยใจหายนะบางทีแบบคิดว่าไม่ขึ้นมาอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกคิดถึงรู้สึกคิดถึงแล้วให้หลุยมาบอกเลยว่าความรู้สึกแรกอะเจ็บหรือไม่เจ็บตอนนี้ให้หลุยเริ่มทำก่อนอะนอนเลย
บอกเลยว่ากลัวให้แค่3อายให้100เลย มันเย็นบูบู
กูบอกมึงได้ป่ะแม่งบางทีแบบ
ไม่รู้ทำไมนะ
เจอหน้ากันทุกวันไงกูบอกแย่เจอหำมึงแล้วเจอหำมึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่ารู้ ทำอะไรวะเนี่ย
ตอนนั่งแปะยาชาอยู่เป็นไง
ตอนแรกอุ้ยตอนทาวูบเลยเย็นแบบวืดวืดวืดเลยอะ
เป็นไงครับ
ไม่เจ็บไม่มีให้3อะแต่อายให้ล้านเลยได้ป่าว
ผู้หญิงก็เห็นของมึงมาหลายคนแล้วเนี่ยพยาบาลจะเห็นของมึงอีกสักคนหนึ่งจะเป็นอะไร
เย็นไหน
ดูดิดูดิ
เย็นมากเลยอะ
อย่าไปชี้ใส่หน้าพยาบาลนะ
ตอนแรกแม่ตอนนี้มาแล้ว
ครับ
ลมมันเย็น
ปกติเวลาผู้ชายทำส่วนใหญ่เขามีเหมือนแบบการขยับตัวบ้างไหมครับ ขยับตัวแบบมันโด่ขึ้น
มีบ้างใช่ไหม มาแล้ว
ไอ้ยังแม่งเก่งแบบเส้นเลือดขึ้นเลย ขามันสั่นเว้ยตีนมึงสั่นทำไม มือเขากับเจียวมึงอันไหนนิ่มกว่ากัน
ตอนนี้น่าจะเป็นมือพี่แล้วเพราะเจียวเริ่มแข็งเจียวเริ่มแข็ง เจียวแข็งแล้วโอ้ยเริ่มแรงแล้วเริ่มโคน
ในขณะที่เรารอน้อง
หลุยเบิร์นอยู่
กำลังเผาแบบอย่างดุเดือด เราก็มานั่งแบบว่าให้ดริปวิตามินแบบชิลๆนะคะเพิ่งกลับมาจากทะเลนี่แหละตัวที่เราทำให้เราฟื้นฟูแบบว่ากลับมาเร็วถ้ามันรู้อ่ะมันจะโกรธเราไหมวะ
มันไม่โกรธหรอกรับน้องรับน้องปกติแล้วหลุยจะเป็นคนตรวจคลิปเดี๋ยวตอนที่คลิปตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วส่งมาเดี๋ยวมันก็จะรู้เองแหละว่าเราทำอะไร
ชั่วว่ะ
เราไม่ได้ชั่วเราอยากให้น้องมีแบบว่าอวัยวะที่มันสะอาด
อ่ะโอเคโอเคตามนั้นทุกคน
บอกเลยนะตั้งแต่เกิดมาไม่มีใครเคยแหกตูดผมดูเลยพี่เป็นคนแรกนะที่ดูตูดผมเนี่ย อุ้ยยิ่งใกล้รูนี่ <laughs> โอ้ยโอ้ยตรงก้นน่ะมันแบบมันเป็นเนื้อบางอะเนอะมันก็แบบมันก็มีนิดนึงอะจึ๊กจึ๊กอะจึ๊กแบบจึ๊กกระดือยจึ๊กกระดือยเหมือนมดกัดแต่ก็ไม่ได้เจ็บหรือทรมานขนาดนั้นอุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงกลางอุ้ย
เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวทายาให้แป๊บนึง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็น่าจะจากพี่พยาบาลแล้วก็น่าเป็นพี่บรรดาที่เห็นตูดผม
เหนียวปะซ้ำปะ
โอ้ยของเขายังไม่ขึ้นเลย
ถ้าเกิดทำติดต่อกันสักประมาณ3 ครั้งนะขึ้นไม่ขึ้นจนลืมอะมาที่เนี่ยรอเพื่อนจนหิวเหรอนี่เขามีตู้ปันสุกนะคะนี่ก็กินได้นะเพชรตู้เนี้ยเขาแจกฟรีเอาถุงมาใส่เลยก็ได้นะ เอาถุงมาใส่กลับบ้านเลยจะได้คุ้มๆหน่อยเสร็จยังอะรู้เสร็จยังมาแล้ว
เป็นไงบ้าง
แล้วเป็นไงตรงไหนเจ็บสุดตรงไหนรู้สึกสุด
ช่วงวงรอบของโคนอะโอ้ยเริ่มแรงแล้วเริ่มโคนแล้วโคน แล้วก็รูตุ๊ดอะ วิ่งใกล้รูนี่ <laughs> มันเหมือนว่ามันไม่รู้เป็นเนื้ออ่อนหรือเปล่าอ่ะหรือว่า
อ๋อคือที่มันรู้สึกอะไม่ใช่เพราะเนื้ออ่อนเพราะว่าตรงนั้นอะเส้นขนมันหนาพอเส้นขนมันหนามันก็เลยเลเซอร์มันก็เลยจับดี
เหมือนแบบมา cardio นะเต้นตลอดเวลาเลย
<laughs> ถ้าทำรอบหน้าของแกจะไม่เจ็บแล้วเพราะขนมันจะอ่อนๆพอขนมันอ่อนมันจะไม่ดีดแต่พอรอบแรกนี่แหละครั้งหนึ่ง
อ่ะ
Brazilian หมายถึงว่าทำตั้งแต่ตรงข้างบนบิกินี่สามเหลี่ยมหรือตรงรอบๆนะคะตรงมอยแซมแต้หรือว่าตรงรอบๆร่องตูดนะคะ 1,999 มั้งแต่ว่าทุกคนถ้าใครดูคลิปนี้นะคะทุกคนแชร์ไปเลยเขาแจกเหมือนเดิมก็คือใคร add ไลน์ add นะคะ gangnamclinic นี้นะคะแค่ add ไปแล้วเป็นลูกค้าใหม่ตอนนี้คือเขาเปิดสาขาใหม่คือที่ซีคอน
ซีคอนศรีนครินทร์
ปกติแล้วจะมีฟิวเจอร์พาร์ครังสิตสยามสแควร์เซ็นทรัลปิ่นเกล้าเมเจอร์ปิ่นเกล้า
เมเจอร์ปิ่นเกล้าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ
เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะแล้วก็ที่นี่คือสาขา 6 คือซีคอนศรีนครินทร์นะคะ
เนี่ยใครถ้าใครเป็นลูกค้าใหม่ของ gangnamclinic นะแค่ cap เนี่ยว่าแบบเฮ้ยแชร์คลิปนี้แล้วแล้วก็
ใช่
add ไลน์ @gangnamclinic แล้วก็ทักไปเลยบอกว่าเดี๋ยวมาทำฟรี
ใช่ไปทำ
เขาให้มาทำฟรีนะทำจักรแล้สองข้าง
ฟรี ให้ลองเลยแต่
มาลองได้เลย
ถ้าติดใจก็ Brazilian แบบพวกเราก็ได้แต่บอกเลยว่าติดใจแน่นอนนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นถอยที่ไหนก็ตามหนวดหน้าอกหรือว่าร่องต่างๆหรือว่าเลเซอร์ขนขาหรือว่ารักแร้ฝากด้วยเลเซอร์ YAG อันนี้คือดีมากนะคะเพราะว่ามันลงลึกถึงรากมากกว่า5มิลลิเมตรทำแล้วเสียเวลาแล้วก็ให้มันคุ้มสำหรับคลิปนี้ไปแล้วหรือว่าอยากให้เราไปถอยหมอนภายในออฟฟิศเรานะคะคอมเมนต์มาคอมเมนต์มาถอยหมอนอยู่ซีรีส์บอกเลยว่าทุกคนจะได้
รถคนขับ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 รถอาจารย์เพชรต่อไป
คอมเมนต์มาไปแล้วคลิปนี้ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
โอเคทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย
เฮ้ย
โอวัลตินมึงอร่อยนะอีปา
นี่ หวยล็อกนี่หว่า หวยล็อกอ่ะ
ไอ้มึงกินมึงเป็นปะเนี่ยมึงเป็นปะเนี่ย มึงเป็นปะเนี่ย
ไม่ได้เป็นแต่คือปวดไปแล้วนะ
เอามันก็ดีไง
มันก็ทำอะไรไม่ได้มันผ่านไปแล้วอะ
Welcome to สอดอ Style right now we're coming eating นิดหน่อย Right in right now.
บอกเลยแมตช์หน้าเดี๋ยวเจอกัน
Burning the bridge that keeps us.